มื้อนี้ตลาดนัดรถมาจอดเต็มเลย กลางหมู่บ้านเสาธง อันพู้นไปทางตลาดนัด รถมาจอดเต็มเลย รถจอดเต็มเลย คันยามบ่มีตลาดนัดไคอยู่รถบ่ อั่น หลาย เอาอิหยังมาให้ บักเขือ บักเขือ เอาขอบคุณหลายๆเอานี่ปลา ปลาไปแลกกัน ได้มะเขือ มะเขือต้มหมู่เอามาให้ สิเอาไปซุปกินพอดีล่ะ เบิ่งนกดูนกงามงาม บินเกาะอยู่พู้นน่ะต้นเสาไฟพู้นน่ะ สองตัวงอมแงมงอมแงมอยู่ อยู่ใกล้ใกล้ตึกคฤหาสน์ งามคักงามแน่
โอ้ยต้น
นก
ต้นไม้ต้นใหญ่ไผพวกกางเขน
กางเขนก็อยู่ไกลคักโพดแต่บ่เห็นซ้ำ ได้เบิ่งบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านพู้นน่ะนกบินสวดสวดอยู่ นกหลายหลายเทิงนกกระจิบกระจอกเทิงนกนั่น มีหลายนกคือหยังนี่
อีกาก็มีนกขมิ้นก็มี
อีกาก็มีนกขมิ้นก็มี มีเบิดซุแนว เบิ่งนกสองตัวจับอยู่พู้นจับอยู่เสาไฟ พู้นบินไปแล้วบินไปแล้ว รถมาถอยก่อน รถสิเหยียบหัวเอา โอ้ยงามให้ ถ่ายวิวหมู่บ้านให้เบิ่ง วันนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ประเด็นสิเข้าบ้านแล้วขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก comment ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าให้อยู่ดีสำบายเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ พู้นนกตัวหนึ่งอยู่สูงสูงพู้น สุขภาพแข็งแรงเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ ทำมาค้าขึ้นสวัสดีค่ะ